เคยไหม เดินไกลก็ไม่ไหวนั่งนานก็เมื่อยลุกก็เจ็บ อาการเหล่านี้อาจดูเป็นแค่อาการเล็กน้อย แต่ความจริงคือสัญญาณเตือนของภาวะข้อเสื่อมข้อต่อเริ่มสึกหรอน้ำหล่อเลี้ยงน้อยลงกระดูกอ่อนบางลงถ้าไม่รีบดูแลอาจกลายเป็นปัญหาเรื้อรังที่รักษายากในอนาคต อย่ารอให้ต้องผ่าตัด หรือใช้ไม้เท้าก่อนถึงจะเริ่มดูแลตัวเอง แต่วันนี้มีทางออก Vitago supplement เสริมอาหารรูปแคปซูลที่รวบรวมสารออกฤทธิ์ทรงพลังจากธรรมชาติ เพื่อฟื้นฟูกระดูกอ่อนข้อต่ออย่างครบทุกรอบด้านช่วยลดอักเสบปวดบวม และคืนความยืดหยุ่นให้ข้อต่อได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ Vitago คืออะไร Vitago เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารรูปแบบแคปซูล ขวดละ ยี่สิบ แคปซูล อุดมด้วยส่วนผสม สี่ ตัวทรงประสิทธิภาพที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว Turmeric Extract ขมิ้นชัน ต้านการอักเสบลดปวด บวม Shark Cartilage ฟื้นฟูโครงสร้างกระดูกอ่อนเพิ่มน้ำหล่อเลี้ยง Type สองคอลลาเจน เพิ่มความยืดหยุ่นป้องกันแรงเสียดทาน วิตามินดี เสริมสร้างมวลกระดูกเพิ่มภูมิต้านทาน เวลาที่เหมาะกับการใช้ Vitago ผู้ที่มีอาการปวดเข่าข้อตึงหลังตื่นนอน ผู้สูงอายุที่มีข้อเริ่มเสื่อม ผู้ที่ทำงานหนัก หรือออกกำลังกายหนักน้ำหนักลงเท้า ผู้ที่ต้องการดูแลข้อต่อระยะยาว กลไกการทำงานของ Vitago ลดการอักเสบ ลดปวด บวม ฟื้นฟูโครงสร้างกระดูกอ่อน เพิ่มน้ำหล่อลื่นข้อต่อเคลื่อนไหวคล่องตัว เสริมมวลกระดูกให้แข็งแรง ปรับภูมิคุ้มกันลดอาการอักเสบเรื้อรัง วิธีใช้ Vitago ทานครั้งละหนึ่งแคปซูล ใช้หลังอาหารเช้าหรือเย็น สามสิบ นาที ปริมาณแนะนำ หนึ่ง เดือน ลดอาการเรื้อรัง สองถึงสาม เดือน ฟื้นฟูกระดูกอ่อน สามถึงหก เดือน ใช้เพื่อการดูแลระยะยาว Vitago คือทางเลือกใหม่สำหรับคนที่ต้องการกลับมามีชีวิตที่คล่องตัวไม่สะดุดจากอาการปวดกระดูกอ่อนแข็งแรงขึ้น และไม่ต้องพึ่งยาแก้ปวดต่อตลอดเวลาด้วยสารธรรมชาติ สี่ ชนิดที่ผสมผสานเพื่อการดูแลอย่างครบวงจร ยกเลิกอาการปวดปัญหาข้อเข่า ตึงคืนความคล่องตัวให้ชีวิตด้วย Vitago วันนี้ คำแนะนำในการสั่งซื้อ กรุณาคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างคำอธิบายของวิดีโอนี้ หรือในส่วนความคิดเห็นหลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ของผู้ผลิตให้กรอกชื่อ และหมายเลขโทรศัพท์ของคุณให้ครบถ้วนจากนั้นคลิกปุ่มสั่งซื้อ ผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับเพื่อตรวจสอบข้อมูลและยืนยันคำสั่งซื้อ รอรับสินค้าในระยะเวลา สองถึงสาม วัน ชำระเงินปลายทางหลังจากได้รับสินค้า